ได้บอกพี่สาวไปอีกเรื่องนึงในสมัยอดีตเมื่อ4 ปี 5 ปีที่แล้วอะไรประมาณเนี้ยผมเคยกินกับพวกพี่ๆตำรวจที่ยุ้งข้าวอ่ะ กินกันข้ามวันข้ามคืนเลยอ่ะ ขนาดผมกินข้ามวันข้ามคืนผมยังไปสอนหนังสือได้ อันนั้นคือเมาจริงๆไม่เมาแล้วมั้ง ก็ยังไปสอนหนังสือ แต่ที่ผมกินน่ะผมกินแค่ฆ่าเวลาเพื่อไปทำงานที่บ้าน แล้วฝนมันตกหนัก โอ้โหผมกินเป็นลังๆผมยังไปสอนหนังสือเมื่อก่อนผมสอนในโรงเรียนเนี่ยก็ยังไปสอนหนังสืออะไรประมาณนี้อยากให้เปรียบเทียบดู ผมกินแค่ฆ่าเวลาจริงๆแล้วผมได้บอกกับพี่สาวว่า ทำไมพี่สาวก็ถามว่าทำไมถึงชอบกิน ผมก็เลยบอกความในใจเลย ผมไม่ค่อยพูดกับ คนอื่นนะผมพูดกับ ญาติพี่น้องครอบครัวนะบอก ที่ผมกินนะผมอะ ชอบโดนดูถูกชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ เลยไม่ค่อยยุ่งกับใครผมก็จะกินจะชอบอยู่คนเดียว แล้วผมก็ หนีจากโลกการแข่งขันแข่งแย่งชิงดีอะไรอย่างเงี้ย พี่สาวก็บอกว่า ไม่เห็นต้องทำอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดเอ๊ะทำไมเราเอาเรื่องนี้มาบอกพี่สาวเนี่ย อะไรเงี้ยก็ เอาเรื่องส่วนตัวมา เนี่ยผมก็เลยบอกความในใจนี้ไปเหมือนกันพี่สาวบอกไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น อะไรเงี้ย เขาจะให้ผมไปบำบัดเหล้าด้วย บอกตรงเลยเพราะผมอยู่แบบที่ดีๆผมไม่คิดกินเหล้าเลย แต่อยู่ข้างนอกผมโดน ไอ้ไงโลกแห่งการแข่งแย่งแข่งขันการอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยต้องอยู่กับมัน ไม่ต้องสนใจพวกนั้นอะไรเงี้ยผม ได้บอกความในใจจริงๆไปแล้วนะครับพี่สาว <laughs> แล้วก็ กิน เมื่อก่อนกินกับอาตำรวจ สมัยยุ้งข้าวผมกินข้ามวันข้ามคืนกันเลยแล้วก็ยังไปสอนหนังสือทำงานได้อีกอ่ะ ก็ลองให้เปรียบเทียบดูกับกินข้าวเวลาก่อนที่รถชน ขวดสองขวดอะไรเงี้ย กินแค่ข้าวเวลาให้มันผ่านๆไปอะไรเงี้ย แล้วก็ขี่รถกลับบ้านไปทำงานเพราะผมมีงานที่บ้านด้วยไงตอนนั้นนะงานของพี่ชายที่ผมไปวาดที่โรงพยาบาลอ่ะ <laughs> แม่งหน้าเละเลยวาดรูปอยู่กับเตียง <laughs> แล้วก็คุณแม่ ไลน์มาสอนพิเศษในไลน์ สอนไปแล้วทำอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> หลังจากนั้นหายไปเลย <laughs> พอป่วยนี่มาแต่พอ แบบเริ่มฟื้นตัวไม่มีใครนี่เลย เพราะว่าผมไม่ได้ออกไปแล้วมั้ง แต่ออกไปตามงานเนี่ยโอ้โหติดต่อเรื่องเรียนกันมาเต็มเลยผมบอกต้องมาเรียนที่สวนอาหาร9เหรียญนะครับผมไม่ออกไปไหนแล้ว รถก็ไม่มีพังแล้วก็ได้ไอ้เขียวไปสอนปลาหวายไปสอนโรงเรียนพระนารายณ์ไปสอนตามบ้านนะ โอเคครับไอ้เขียวซื้อมาคุ้มแล้ว ถ้าเกิดมันยังอยู่ผมก็ยังซ่อมมันทุกวันต่อไป <laughs> ขี่อืดๆต่อไป ขี่พังๆต่อไป ผมก็น้อยใจเรื่องนึงตอนที่รถ ผมใช้งานได้อยู่แบบพังๆอ่ะก็บอกว่ารถผมเน่ารถผมน่ารังเกียจอะไรนะ พอรถชนมาบอกรถผมแรงกันหมดเลย <laughs> ผมก็งงนะ โอเคครับผมเลิกพูดละเรื่องนี้ผมจะทำงานและคิดสิ่งดีๆแล้วครับ ไม่อยากอะไรใครไม่อยากโกรธเกลียดใครไม่อยากอะไรใครไม่อยาก จะอะไรไปพัวพันเวรกรรมอะไรกับใครอะปองตัดทุกอย่างอะไร คนเกิดมาใช้กรรม ผมก็คงใช้กรรมผม <laughs> มันหรอ โอเคครับไปแล้วครับขอโทษที่คุมความประพฤติถ้ากลัวพูดอะไรไม่ดีไปเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับเข้าใจโน้ตนะครับไปแล้ว <laughs> ขอโทษที่คุมความประพฤติครับขอบคุณที่คุมความประพฤติครับไปแล้ว <laughs> อ๋อพี่เขาก็ดีมากเลยอะไรเงี้ยก็ ครับผมไปแล้ว